สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 189 นะครับผม พบกับผมนะครับ เช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆวันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระ เป็นพระเหรียญจอบเล็กนะครับ พิมพ์แข้งตรงนะครับ วัดบางคลานนะครับ แล้วก็ เป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็น องค์ที่หน้าใหม่เลยนะครับ มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมแล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับผมในราคาที่จับต้องได้นะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวองค์แรกนะครับ องค์แรกเรามาดู องค์นี้เลยนะครับ เป็น จอบเล็กนะครับ พิมพ์จอบเล็กนะครับ แข้งตรงนะครับ แข้งตรงเขาดูตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ แข้งตรงก็จะตรงไปเลยนะครับ ถ้าแข้งติดนะครับเขาจะมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อจาก ตรงหัวเข่าลงมาโดนชนกับเท้าฝั่งนี้นะครับ อันนี้แข้งติดนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นแข้งตรงนะครับ ถ้าแข้งติดมันจะมีตรงนี้นะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้ ตาขีดนะครับ ตาตรงนี้ก็จะเป็นแท่ง ขีดนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแข้ง พิมพ์แข้งตรงนะพี่นะ เป็นเหรียญพิมพ์แข้งตรงนะครับ เหรียญจอบเล็กนะครับ นี่ครับ พระก็องค์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่มีความเก่ามากนะพี่นะ มีความเก่ามากนะครับ นี่ฝุ่นเฟิน ตามซอกนะครับ ฝุ่นอะไรต่ออะไรตามซอกนะครับ ยังเยอะนะครับนี่ซอกลึกนะครับ นี่ด้านข้างเห็นไหมครับ สนิมสานะครับ สนิมสาแดงมีนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่หูปลิงนะครับ นี่ที่เขาบอกว่าต้องมีหูปลิงอันนี้ครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีร่องรอยติดกระใบจะเป็นคลื่นๆนะพี่นะ หลังเนี่ยจะเป็นคลื่นๆนะครับ นะครับ เม็ดพวกนี้สำคัญนะครับ ต้องมีนะครับ จุดใดจุดหนึ่งนะต้องมีนะครับ เม็ดพวกนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ สนิมสาแดงพี่ มีทั้งตะกาบตะกันสีดำ สนิมสาแดง เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่เลยนะครับ รอยตัดก้านช่อชนวนออกนะครับ จอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่นะครับเขา จะติดช่อใต้ฐานแบบนี้นะครับ ติดช่อใต้ฐานแบบนี้นะครับ ส่วนห่วงนะครับ ห่วงตัวนี้นะครับ ที่มันมีรอยปิงนะครับถ้าเป็นหุ่นเทียนมันจะยืดยาวไปนะครับ มันจะยาวขึ้นมาอย่างนี้นะครับเขาก็ใช้ความร้อนนะครับ ดัด แล้วก็มาทิ่มติดไว้ตรงนี้ให้เป็นห่วงนะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ พี่ๆเห็นไหม ดูพระนะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้เก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมฝุ่นเฟินอะไรเต็มหมดนะพี่ ฝุ่นอะไรเต็มหมดเลยนะครับ ตามองค์พระนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่โอ้โหนี่พี่ดูดิครับดูสนิมดิครับ องค์นี้นะครับพิมพ์จอบเล็กนะครับพิมพ์จอบเล็กแข้งตรงนะครับจอบเล็กแข้งตรงนะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ หายากนะครับพี่จอบเล็กแข้งตรงหายากนะครับพี่นะ ผมเปิดแบ่งปันที่900 9,000 บาทนะพี่ไม่ใช่900ผมเปิดแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะเปิดแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่เนี่ย เอาเลขสวยๆเลขมงคลเลยพี่เนี่ยเห็นไหมโอ้โหนี่ พี่ดูคราบนี่ครับนี่ พวกคราบขี้เหงื่อขี้ใครพวกหรือคราบอะไรนะครับเนี่ยสนิมเขียวนะครับเนี่ย ตามซอกนะครับเยอะแยะไปหมดเลยคราบฝุ่นนะครับนี่เกาะเนี่ยครับเห็นไหมพี่ นี่ ดูสนิมความเก่าเขานะครับเนี่ยเห็นไหม ดูนะครับตาปากจมูกติดชัดเจนนะครับริ้วจีวรคมชัดนะครับ ริ้วจีวรยังคมชัดนะพี่นะนี่เหมือนพี่ได้ส่องกล้องเองเลยนะเนี่ยผมลงกล้องให้ดูนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะเปิดแบ่งกันปันที่ 9,000 บาทนะครับ ดูด้านข้างนะพี่เนี่ยลายด้านข้างดูนะครับเห็นไหม นี่โอ้โหนี่ตะไบหยาบๆนะครับร่องรอยตะไบหยาบๆตะไบโบราณนะพี่ นี่ครับเห็นไหมดูสนิมสานะครับ สนิมสาความเก่านะพี่นะเห็นไหม นะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่ เปิดแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะครับพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูและให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพี่ พระสวยๆน่าเก็บนะครับนะ ราคา 9,000 บาทนะพี่นะท่านใดมีกำลังก็ add ไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ 099โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ ส่วน ID Line นะครับ add ไลน์ได้ที่ TTN 987 นะพี่นะ นี่ดูด้านหลังนะครับนี่หูปลิงนะครับเห็นไหมพี่ดูสนิมนะครับ เห็นไหมนี่ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยพี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยหลังก็จะเป็นคลื่นๆหลุมๆนะครับ เนี่ย ดูสนิมสาเลยครับพี่เห็นไหม นี่คือพระเก่านะครับนี่ นี่ครับพี่ดูเลยนะครับเหมือนพี่ได้ส่องกล้องเองเลยนะ เหมือนพี่ได้ส่องกล้องเองเลยผมส่องให้ดูแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเปิดไปที่ 9,000 บาทนะพี่นะเป็นพิมพ์จอบเล็กแข้งตรงนะครับจอบเล็กแข้งตรงนะครับแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับพี่ๆองค์ที่2นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะพี่นะต้องบอกว่าเป็นพระที่ โอ้โหถ้าสำหรับผมนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ปากจมูกบานเป็นชมพู่แบบนี้นะครับใบหู สองข้างติดชัดเจนนะครับ ตะเข็บข้างนะครับมีนะครับ ผมต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระหน้าใหม่เลยนะครับ พระหน้าใหม่เลยนะครับ เพิ่งเจอนะครับ พระฟอร์มนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเจอนะครับ พระฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับ เราต้องบอกว่าเป็นพระ หน้าใหม่ของวงการนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่ ใต้ฐานนะครับนี่เห็นไหมเขาจะแต่งตะไบเรียบไปเลยนะครับ ยังคงเหลือนะครับ นี่เม็ดปูดปูดนะครับ เม็ดคล้ายๆเม็ดมะระนะครับในก้นนะครับ เห็นไหม นี่ครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะ ต้องบอกก่อนว่าองค์นี้ผมเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่ เปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับ เปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับ เป็นพระที่ผมสำหรับผมแล้วนะครับ โอ้โห หน้าตาชัดเจนสวยงามแบบนี้ผมก็ เป็นองค์แรกนะครับ เป็นองค์แรกนะครับที่เจอนะครับ เป็นองค์แรกที่ผมเจอนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระที่หน้าตาสวยคมชัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจมูกตาปากนะครับ เม็ดขี้ตานะครับ พี่ๆ เห็นไหมครับนี่พี่ๆเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ซอกตาลึกเลยนะพี่นะ เม็ดขี้ตาปากจมูกติดชัดเจนนะครับ ใบหูนะครับ ตะเข็บข้างนะครับ เห็นไหม นะครับ โอ้โห องค์นี้สวยมากนะครับพี่สำหรับผมนะ สำหรับผมนี่ผมมองว่าเป็นพระที่สวยนะครับ เป็นพระที่สวยคมชัดลึกนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็น พระที่สวยคมชัดลึกอีกองค์หนึ่งนะครับ พี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องลงกล้องก็ได้นะครับพี่เนี่ยซูมแบบ ซูมวิดีโอเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ผมซูมวิดีโอให้ดูเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม พี่ๆดูข้างๆเลยครับนี่ด้านข้างนะครับนี่ นี่ครับตะเข็บนะครับชัดเจนนะครับ พระองค์นี้นะครับ นี่ตำหนิที่ผมเคยบอกนะครับ ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่จะมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตา3ชาย4ชาย5ชาย เนื้อตรงเนี้ยจะมีเชื่อมกันนะครับ นี่องค์นี้ก็มีนะพี่นะพิมพ์ขี้ตา5ชาย นี่ครับเห็นไหม แล้วก็มีตะเข็บข้างนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ นะครับ ใต้ฐานนะครับนี่อย่างที่ผมบอกเหมือนกันนะครับ ว่าใต้ฐานเขาอาจจะมากจะน้อยนะครับ ถ้าถูกแต่งตะไบออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีเม็ดมะระขรุขระขระเป็นปูดๆเล็กๆใหญ่ๆนะครับ ไม่เสมอกันไปนะครับเนี่ยเห็นไหม องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับพี่เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับผมเปิดไว้ที่ 10,000 บาทนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพี่ๆนะ นี่ครับ องค์ที่2นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ